กระแสตอบรับดีเกินต้าน ชาล็อตเล่น เอ็ม วี ประกบคู่หนุ่มคนนี้ แฟนๆ รอชม เอ็ม วี ตัวเต็มของเบิ้ล ปทุมราช ประกบคู่ชาล็อต ออสติน ได้รับกระแสตอบรับดีเกินต้านตั้งแต่ปล่อยทีเซอร์ ไม่มีใครไม่รู้จักชาล็อต ออสติน มิสแกรนด์สาวสวยที่มีผลงานให้แฟนคลับได้ติดตามมากมาย ทั้งถ่ายแบบ งานพรีเซนเตอร์ และล่าสุดก็มีผลงาน เอ็ม วี ด้วย ที่ได้ร่วมงานกับนักร้องหนุ่มชื่อดังมากฝีมืออย่างเบิ้ล ปทุมราช ที่ได้ร่วมเล่น เอ็ม วี ด้วยกันในเพลงพี่ชาย โดยหนุ่มเบิ้มได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว บอกว่าพรุ่งนี้ทีเซอร์เพลงพี่ชายปล่อยแล้วนะ อาย ตื่นเต้น ฟังเพลงเต็ม ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ครับ ซึ่งได้ปล่อยทีเซอร์ออกมาให้ได้ชมกันแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับของพวกเขารับชม เอ็ม วี เต็มๆ ต่างพากันชมความสวยหล่อและความเก่งจำนวนมาก